สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังปูเป้นะคะ มาดูนะคะว่าน้องช้างตกใจอะไรนะคะ กลัวอะไร มีแต่ปูเป้นะคะ ยืนเฉยนะคะ แต่โมเบลตกใจนะคะ มาดูกัน ว่าตกใจอะไรนะคะ ดูโมเบล ตกใจก็เผาอ้อยนะคะ เผาใบอ้อยนะคะ แล้วเขาจะตัดนะคะ น้องช้างตกใจนะคะ ก็เดินมาดู เราจะไปดูพายทองคูณก่อนนะคะ ว่าตกใจไหมพายทองคูณอยู่ใกล้มาก โอ้ขี้แตกเลยนะคะตกใจนะคะ น่ากลัวนะคะ น่ากลัวมากขนาดพายทองคูณอยู่ใกล้ก็ไม่กลัวเท่าโมเบลนะคะ โมเบลอยู่ตรงโน้น กลัวนะคะ ปูเป้ข้ามไปนู่นแล้ว ดูโมเบลกลัวนะคะ กลัวไฟนะคะ น่ากลัวนะคะ ตอนนี้เขาก็เผาใบอ้อยนะคะ แล้วเขาก็จะตัดลำโอ้อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ อยู่แถวนี้ก็จะปลูกอ้อยเยอะนะคะ เขาตัดอ้อยปลูกอ้อยเยอะนะคะ ปลูกมัน ส่วนมากก็ไม่มีอ้อยสดนะคะ ส่วนมากเขาจะเผาแล้วก็ตัดนะคะ ไม่ค่อยได้ตัดเป็นสดนะคะโอ้วันนี้ก็อากาศครึ้มเหมือนเดิมนะคะ โอ้ดูควันบรรยากาศควันบรรยากาศคือมืดมากนะคะ ของคุณขี้เป็นน้ำเลยนะคะ กลัว ขี้แตกเลยนะคะ กลัว ปูเป้ของเราก็เฉยๆนะคะ ปูเป้ระยะเผาขนนะคะ ก็เลยกลัว อยู่ใกล้มาก ดูโมเบลก็กลัวนะคะ แต่ปูเป้ยืนเฉยเลย ไปยืนแอบอยู่ตรงนู้น เห็นแต่ขา เป๊ะ ไปยืนแอบทางนู้นแล้วนะคะแรงอยู่นะคะอู้น้ำสวยมากเลยค่ะ น้ำใสมาก เพิ่งเห็นน้ำนะคะ น้ำใสมากเลย จะเสร็จแล้ว
อาเจียคนฟังกันเนาะ
ทองคูณหายกลัวแล้ว เริ่มผ่อนลงแล้ว ไฟเริ่มจะหมดแล้ว ตอนเผาแรกๆ โอ้ลุกขึ้นมาแบบแรงมาก ดูหนูกลัวครับ หนูกลัวครับ ดูควัน ควันขโมงเลย ปูเป้ไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวแต่ไปแอบ เอาหัวซุกเลย โอ้ เริ่มแรงขึ้นเหมือนเดิมเราจะไปเดินดูพลายทองคูณใหม่ แรงมากนะคะ ยังไม่หมด ใกล้จะหมดแล้วค่ะ กลัวแต่ละเชือก โอ้ ปูเป้ออกมาแล้ว <laughs> เพิ่งออกมานะคะ แล้วก็พามาดูน้องช้างนะคะ ว่าตกใจอะไรนะคะ ดูหูควัน ก็ฝากคลิปน้องช้างของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องช้างของเราด้วยนะคะ ฝากช่องพังปูเป้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ